เอาละเอาละ เอาเสียงหน่อย
เล่นมาเป็นเสียง
พูดเลยพูดเลย มือปิดไงมือปิดไหมวะมันเลยไม่ค่อยดัง ลองพูด
หัดเล่นนะครับ
เอาก่อนลอง
สำหรับคนเพิ่งหัดเล่นนะครับ โอ้โห เคบังด้วย โอ้โห เบอร์ยังไงนะ นั่นคือเพิ่งดาวนะ เจะ เฮ้ยมีคนยิงมาแล้วเนี่ย เก็บก่อน เร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง หาของหาของจ้ะ โอเคเรียบร้อย ที่จากการ แอบ ไม่ได้ลงบนหลังคามา อ่อนตัวโคตรใจนะ ถือกันถือ เฮ้ยเจอคน มีจัดการบ้างเลย ไม่โดนนะครับสำหรับมือใหม่ โอ้ยโดนจริงโดนจริง ผมจะไล่ตามมันนั่นไปเพราะมันเลือดเลือดน้อยแล้ว ชื่อผมไม่รู้หรอกว่ามันเลย
เท่าไหร่แล้วไปละ
เฮ้ย
ค่
ลูกสองมัน
อนข้างสอง
ไม่ไม่ เลือดทีละสิบน่วง ไหน
นี่เหมือนการรู้ลูกอยู่ประกัน
เอา ใครยิงมึงอ่ะ เฮ้ย
มันเริ่มเยอะ
โปปะเนี่ย แล้วมันอยู่แถวนี้นี่หว่า ยิงกูโดนด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่ายิงมากดิจะตาย
แอร์แบบข้างใน ตัวแบบไม่
เจ็ดเด้อ มึงไม่มีเลือด
ออกมาไฟก้อนก้อนมันไม่เจ็บ
ชุบก่อน อย่ายิงกู เข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามา
แต่เครื่องตัว เพราะแบบมันจะยึดอยู่กับตัวเคส
ไปไหน
ตัวมันก็ดึงถึงแอร์
มันต้องใช้ ไปแล้วไปแล้ว อุ๊ยจะตายจะตาย เลือดมันไม่มีแล้วหรือไง มันใช้ลูกซองของมึง ไอ้โห ใกล้บ้าแล้ววะ ขยับไปไม่ได้เลย ลูกซองใช้ไม่ได้ ตาย มันมาเร็วมาทาง สวนจังหวะนี้สวน มันยังอยู่น่ะ อยู่วะน่ะ ไอ้สัตว์มันยังอยู่ก็ตาย อย่าพึ่งนะ ไอ้สัตว์จะพึ่งด่วนกูนะ กูตาย ฉันก็มีลูกซองอย่างเดียว ไปแค่นิดเดียวเอง โอ้โหมันยิงอย่างแม่น ทุกคนมาชม มันสัสๆเลย โหดจัดรัสเซีย เฮ้ยหาของมัน จริงๆเฮ้ยไม่เอาเป็นหมดนะครับ เติมยาก่อน เดี๋ยวถ้าคุณ ยืนนั่งอย่างนี้มันจะโดนเล็งก็เล็งหัว
มาหาผมหน่อย
ยากนะครับ
ลองฟังเสียงดิ เอาก่อนอ๋อเดี๋ยวเขาเล่นไหม